ค่ะตอนนี้ค่ะเราติดตามนักบินของกองทัพอากาศมาสำรวจดูพื้นที่เสียหายจากอุทกภัยในจังหวัดลพบุรีค่ะเบล 412 ลำนี้นะคะก็ได้บินยกตัวขึ้นเหนือจากกองบิน2ค่ะจากนั้นเมื่อมุ่งหน้ามาค่ะด้านล่างนั้นนะคะเราก็จะเห็นค่ะว่าเต็มไปด้วยผืนน้ำนะคะแล้วก็บางจุดนะคะก็มีรายงานระบุด้วยนะคะว่าระดับน้ำนั้นนะคะลึกถึง3 เมตรเลยทีเดียวค่ะบ้านเรือนบางหลังคานั้นนะคะก็จะเห็นนะคะว่าน้ำท่วมสูงถึงเกือบชั้นที่2ของตัวบ้านแล้วนะคะตอนนี้ค่ะด้านล่างนะคะก็มีการให้ชาวบ้านที่ยังอยู่ในบ้านนะคะเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำที่อาจจะมาเพิ่มขึ้นอีกค่ะแล้วก็ทำให้บ้านเรือนของพวกเขาชั้นที่2นั้นอาจจะไม่สามารถพักอยู่ได้ตามเดิมค่ะแล้วก็พื้นในชุมชนเบื้องหน้านั้นนะคะเราก็จะเห็นเขาว่า ชุมชนทั้งหมดนะคะก็จมอยู่ใต้น้ำเราจะเห็นเฉพาะหลังคาแล้วก็ยอดต้นไม้เท่านั้นรวมถึงเสาไฟฟ้าด้วยนะคะก็จะทุกอย่างจมอยู่ใต้น้ำบ้านบางหลังนะคะโดยเฉพาะที่เป็นบ้านชั้นเดียวนั้นนะคะก็จะ มีน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาเลยทีเดียวค่ะถนนหนทางไม่ว่าจะเป็นทางหลักหรือว่าทางรองที่วิ่งภายในหมู่บ้านสัญจรภายในหมู่บ้านนั้นนะคะก็จะถูกน้ำท่วมไปเกือบหมดค่ะจากที่เรามองเห็นด้วยสายตานั้นนะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าพื้นที่ที่มุ่งหน้าไปทางเขาสมอคอนนั้นนะคะซึ่งเป็นเพียงจุดเดียวนะคะที่ตอนนี้เหมือนกับจะเป็นเกาะที่ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ได้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเดิมทีนะคะชื่อเรียกที่นี่ก็คือเขาสมอคอนตอนหลังนะคะหลังจากที่ประสบอุทกภัยนะคะพื้นที่คนที่อยู่ในพื้นที่บางคนก็จะเรียกว่าเป็นเกาะสมอคอนแล้วนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ทั้งหมดของเขาตรงนี้นั้นล้อมรอบไปด้วยน้ำนั่นเองค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราบินมาถึงพื้นที่ของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีแล้วนะคะพื้นที่ข้างล่างค่ะก็จะไม่แตกต่างจากพื้นที่ของเขาสมอคอนมากนักนะคะนั่นก็คือผืนน้ำนะคะเป็น ท่วมอยู่เป็นผืนกว้างแล้วก็เป็นผืนเดียวกันไปเกือบทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนตัวชุมชนเรื่องสวนไร่นาหรือว่าฟาร์มเลี้ยงสัตว์นั้นนะคะต่างก็มีน้ำท่วมสูงค่ะบางจุดก็สูงมากกว่า3 เมตรเลยทีเดียวค่ะขณะเดียวกันนะคะพื้นที่บางช่วงนั้นนะคะเราก็จะยังคงเห็นร่องรอยของกระแสน้ำที่พัดมาก่อนหน้านี้ค่ะแล้วก็แทบจะไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เลยนะคะมีแต่ผืนนาแล้วก็ชุมชนที่ถูกน้ำท่วมสูงแล้วก็เป็นรอยไหลของน้ำที่พัดไปในวงกว้างด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะเมื่อเราบินถัดมาเข้าสู่เขตชุมชนเมืองนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น วัดหรือว่าสถานที่สำคัญทางศาสนานะคะต่างก็ถูกน้ำเข้าท่วมค่ะเช่นเดียวกันค่ะพื้นที่ชุมชนบางส่วนนั้นที่ยังไม่ถูกน้ำท่วมนะคะก็จะเห็นนะคะว่าน้ำนั้นค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นแล้วก็ กำลังจะเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนที่ยังไม่ถูกน้ำเข้าถึงนะคะ จากการบินสำรวจในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะคะก็จะยังคงเห็นค่ะว่า น้ำที่เข้าท่วมพื้นที่โดยเฉพาะในอำเภอเมืองอำเภอท่าวุ้งอำเภอบ้านหมี่ของจังหวัดลพบุรีนั้นนะคะยังมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นคนที่นี่จึงต้องอยู่ในสภาวะที่จะต้องเตรียมพร้อมรับน้ำที่กำลังจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะจิตรพงษ์ทองชิวถ่ายภาพสุวิมลจินมูลรายงานจากเฮลิคอปเตอร์ 412 จากจังหวัดลพบุรีค่ะ